พ่อมาหาผมนี่พ่อไม่มีตังค์กินข้าวใช่ไหม
ครับ
ให้ผมพาไปกินข้าวใช่ไหม
ครับ
โอเคครับวันนี้พอดีผมมาเจอพ่อเขานะเขามาหาผม เนี่ยเขามาหาผมที่ร้านขายไก่ทอดนะ แล้วก็ผมกำลังตั้งร้านอยู่แต่พ่อเขาบอกว่าเขาหิวข้าวเขาไม่มีข้าวกิน เดี๋ยวเราจะไปถามเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงหิวข้าว แล้วเขาไม่มีข้าวกินเดี๋ยวผมจะซื้อพาเขามากินข้าวนะเขาจะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้เดี๋ยวผมให้เขาไปเลยเนี่ยด้วยพิษโควิดนี่แหละ มันเลยทำให้เขาลำบากเนี่ยแหละชาวบ้านแม่งไม่มีตังค์แล้วชาวบ้านไม่มีตังค์กินข้าว ผมเลยพามากินข้าวนะเดี๋ยวผมจะไปถามเขาด้วยว่า เขาอ่ะไม่ได้กินข้าวอ่ะ แล้วเขามาหาผมเนี่ยจะให้ผมมากินข้าวผมก็ได้พามานั่งซาเล้งผมนะแล้วก็พามากินข้าว เดี๋ยวเขาจะกินอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปถามเขา พ่อมาหาผมนี่พ่อไม่มีตังค์กินข้าวใช่ไหม
ครับ
ให้ผมพาไปกินข้าวใช่ไหม
ครับ
โอเคพ่อจะกินข้าวใช่ไหมหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้ครับ
กินข้าวใช่ไหม
ข้าว
โอเคกินข้าวโอเค
ข้าว
อันนี้ข้าวเจ้านะโอเคร้านนี้คือร้านอาหารพ่อดูเลยเอาร้านอาหาร ดูเนี่ยดูเนี่ยดูไปทางเนี้ยเนี่ยพ่ออยากกินอะไรไปสั่งไปขึ้นไปสั่งเลย พ่ออยากกินอะไรขึ้นไปสั่งเลย โอเค นะ พาเขามากินข้าวเอา มีถอดรองเท้าด้วยจริงๆไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้นะ จะกินข้าวอะไรเอาพ่อเจ๊ทำข้าวให้พ่อเขากินหน่อย อะไรข้าวอะไรเอาบอกเลยบอกเจ๊เขาหน่อยเอา
ไปบังคับ
เอาข้าวอะไรบอกเจ๊เขาเลยเอา
เจ้า
ข้าวเจ้าเอาใส่อะไรอ่ะเอาหมูกรอบ
กินนี่นะครับ
ไม่กินนี่แหละเอาอะไรอ่ะ กะเพราหมู
กินหมู
กินหมู หมูอะไรหมูกะเพรา เอา
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างโอเค กะเพราหมูไข่ดาวเท่าไหร่เจ๊40 บาท โอเค ตอนนี้ผมให้เจ๊เขาทำนะครับ กะเพรา หมูไข่ดาวให้เขากินนะครับนี่ แล้วก็เจ๊เขาก็ทำให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เราให้เขาไปนั่งในนี้นะ ในโต๊ะนี้เลยแล้วก็กินเลยเราจะจ่ายตังค์ให้นะครับเราก็ผมก็ไม่มีตังค์นะแต่ผมก็จะจ่ายตังค์ให้นะครับนี่ นะ นี่คือตังค์นะ 40 บาท ผมก็ยังไม่ได้ขายไก่นะวันนี้ แต่ผมเจอพ่อเขา เขาบอกว่าเขาหิวข้าว อยากกินข้าว ผมพามากินข้าว เอา ตังค์นี้ 40 บาท ผมจ่ายให้ที่เจ๊เลยนะ ผมไม่ได้ให้เขานะ เพราะเขาไม่มีตังค์นะ ผมเอาตังค์จ่ายค่าข้าวเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวให้พ่อเขาได้นั่งกินข้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากินข้าว เดี๋ยวเราให้เขากินข้าวบนโต๊ะนี่เลย เพื่อทุกคนจะได้เห็นว่าพามากินข้าวจริงๆ นี่นะครับ เขาก็นั่งรอกินข้าว ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ แต่ว่าผมให้เขากินข้าวเที่ยงก่อน นี่เจ๊เขาทำให้นะครับ บริการน้ำให้ด้วย บริการน้ำให้ด้วย คนแก่ไม่ต้องเอาน้ำแข็ง บริการ เจ๊เขาตักข้าวใส่แล้วเรียบร้อย เรียบร้อย นี่คือข้าว นี่คือกะเพราหมู เจ๊กำลังทำกะเพราหมูอยู่ โอเค เรียบร้อย ตักใส่เลย นี่ เรียบร้อย กะเพราหมูไข่ดาว ใส่ไข่ดาว เรียบร้อย โอเค อันนี้เจ๊เขาเสิร์ฟเลยนะ เสิร์ฟด้วยตัวเองเลย ปั๊บ เรียบร้อย นี่ เอาช้อนกินเลยพ่อ ช้อนอยู่ฝั่งนี้ เอากินเลยครับ กินเลย กินเลย ช้อนอยู่เนี่ย ช้อนอยู่เนี่ย เอาเนี่ยช้อน เอาเลย ไม่เอาส้อม เอาแต่ช้อน โอเค กินให้อร่อยนะ ครับ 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 ไม่เป็นไร สู้ๆ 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 เด้อ สู้ๆ กดไลค์ กดไลค์ให้ โอเค สู้ๆ ครับผม โชคดีครับพ่อ ข้าวกะเพราหมู กะเพราหมูนะครับ นี่ กินเลย กินเลย โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็พ่อเขาก็ได้กินข้าวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้เจ๊เขาแล้วก็นี่ก็ขอทำดีแค่อีกหนึ่งวันแค่นี้แหละ วันนี้ทำดีได้แค่นี้แหละ ท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเจอคนที่เขาไม่มีข้าวกินช่วงโควิดเนี่ย เราก็จงแบ่งปันแล้วก็พาเขาไปกินข้าวด้วย บางทีเขาหิวนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะพาทุกคนไปทำความดีอะไร หรือคลิปอะไร จะได้ติดตามได้นะ จะได้รู้นะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์